บทที่หนึ่งร้อยสามสิบสาม ปรากฏว่าจ้าวเฉินกล่าวได้ถูกต้อง มังกรดินพลิกกายเกิดขึ้นแล้วจริงๆ ฝางเสวียนหลิงที่ยืนอยู่ด้านข้างถึงขั้นอ้าปากค้างเขามองหลี่ซือหมินราวกับมิอยากเชื่อในสิ่งที่ได้ยิน จนบัดนี้เขาก็ยังมิเข้าใจว่าฝ่าบาททราบได้เยี่ยงไรว่าจะเกิดมังกรดินพลิกกาย คนที่กราบทูลฝ่าบาทผู้นั้นเป็นใครกัน สถานที่แห่งนั้นคือที่ใด มณฑลเหอตงหรือมณฑลเหอเป่ยหรือ หลี่ซือหมินตรัสถาม พระองค์อยากมั่นพระทัยว่าสุดท้ายแล้วคือเมืองจิ้นหยางหรือไม่ หยวนเทียนกังรู้สึกได้ว่าจักรพรรดิกำลังทำให้ตนเองเข้าตาจน หุ่นเทียนอีกเครื่องนี้สามารถตรวจจับได้เฉพาะทิศทางโดยคร่าวๆของมังกรดินพลิกกายเท่านั้น ส่วนสถานที่แบบจำเพาะเจาะจงไหนเลยจะทราบได้ง่ายๆเช่นนั้น เรื่องนี้ฝ่าบาทกระหม่อมเองก็มิอาจมั่นใจได้ หยวนเทียนกังกล้ามเนื้อบนใบหน้ากระตุกขณะกราบทูล เขาจ้องมองสีพระพักตร์ของจักรพรรดิที่หมองหม่นลง ท่านสามารถคำนวณได้มิใช่หรือรีบพยากรณ์ออกมาให้เราเราอยากรู้สถานที่ที่แน่ชัด ลีซือหมินทอดพระเนตรมาทางหยวนเทียนกังด้วยพระพักตร์อึมครึม หยวนเทียนกังก้มหน้าลงเขาไม่กล้าตอบคำถาม หากเขาสามารถคำนวณออกมาได้เขาคงกลายเป็นเทพเซียนจริงๆแล้วกระมัง ลูกทองแดงทั้งแปดของหุ่นเทียนอีสามารถวัดได้เพียงแปดทิศทางเท่านั้น ไหนเลยจะมองออกว่าอยู่ทางมณฑลเหอเป่ยหรือมณฑลเหอตงกันแน่ เพียงแต่จักรพรรดิและฝางเสวียหลิงต่างก็กำลังถลึงตามองมาที่เขาในเวลานี้ นี่มัน หยวนเทียนกังฝืนยิ้มขณะเอ่ย คืออาจจะเป็นมณฑลเหอตง เจ้าแน่ใจหรือไม่ว่าเป็นมณฑลเหอตงลีซือหมินพระเนตรประกายความประหลาดใจ จ้าวเฉินบอกกับพระองค์ว่าสัตว์น้อยใหญ่ส่งเสียงร้องน้ำไหลบ่าช่วงสารทฤดูน้ำบ่อขุ่นแปลกประหลาดฝุ่นหมอกสีเหลืองกระจัดกระจายกลางวันท้องฟ้าแดงสลัวลมประหลาดพัดโหมกระหน่ำสิ่งเหล่านี้คือลางบอกเหตุของมังกรดินพลิกกาย บนหนังสือกราบทูลที่ถูกส่งมาจากตูตูฟูแห่งเมืองจิ้นหยางสิ่งที่เขียนอยู่บนนั้นเหมือนกับที่จ้าวเฉินกล่าวไว้ไม่ผิดเพี้ยน ในเวลานี้หยวนเทียนกังก็กล่าวเช่นนี้มังกรดินพลิกกายจะเกิดขึ้นทางมณฑลเหอตงอย่างนั้นหรือ นั่นมิเท่ากับว่าเป็นอย่างที่จ้าวเฉินกล่าวไว้หรอกหรือ ไหนจะเมืองจิ้นหยางนั่นอีก หยวนเทียนกังในเวลานี้ไหนเลยจะกล้ายืนยันเรื่องนี้หน้าของเขาในช่วงไม่กี่วันมานี้เกือบจะบวมเป่งต่อเบื้องพระพักตร์หลี่ซือหมินอยู่แล้ว เขาย่อมไม่กล้ายืนยัน กระนั้นจึงได้ยินหยวนเทียนกังกล่าวอย่างกระอึกกระอักว่า แต่ก็มีความเป็นไปได้ที่จะเป็นมณฑลเหอเป่ย ฝางเสวียนหลิงที่ยืนอยู่ข้างๆเห็นหยวนเทียนกังกล่าวเช่นนี้เขาก็ปรารถนาจะขอให้ฝ่าบาทตัดหัวบุคคลจอมหลอกลวงผู้นี้ ลีซือหมินทอดพระเนตรหยวนเทียนกังพระองค์ขบกรามแน่นหากมิใช่เพราะนักพรตเต๋าผู้นี้ยังมีประโยชน์วันนี้เห็นทีคงได้เด็ดหัวของเขาออกจากบ่าไปแล้ว ลีซือหมินหันไปโบกพระหัตถ์เรียกฝางเสวียนหลิงก่อนจะสะบัดแขนฉลองพระองค์เสด็จออกไปโดยมิได้กล่าวสิ่งใดออกมา วันนี้สำหรับลีซือหมินเป็นสารทฤดูที่มีเรื่องราวอุปสรรคมากมาย เริ่มแรกจ้าวเฉินบอกพระองค์ว่าเมืองฉางอันจะเกิดฝนตกห่าใหญ่เป็นไปได้ที่ข้าวจะขาดแคลน ครั้นได้ยินคำกล่าวของจ้าวเฉินพระองค์จึงเสด็จไปยังเขตหลานเถียนเดิมทีข้าวควรจะมีอยู่เต็มยุ้งฉางปรากฏว่ากลับถูกยักยอกจวนจะไม่เหลือ วันนี้ลีซือหมินก็ได้รับข่าวคราวกล่าวว่าเมืองจิ้นหยางใกล้จะปรากฏมังกรดินพลิกกายแล้ว เมืองจิ้นหยางดินแดนมังกรผงาดของต้าถัง หากเกิดเรื่องขึ้นณที่แห่งนี้หลี่ซือหมินคงได้เกิดความวิตกอย่างท่วมท้น จักรพรรดิสูญเสียคุณธรรมสูงสวรรค์ย่อมลงทัณฑ์ สิ่งเหล่านี้ถูกผลักมาอยู่บนศีรษะของหลี่ซือหมินทั้งหมดหลี่ซือหมินจะมิให้ความสำคัญได้เยี่ยงไร ครั้นกลับมาถึงศาลาการลู่หลี่ซือหมินทรงมีรับสั่งให้ฝางเสวียนหลิงนำส่งพระราชโองการมีรับสั่งให้ตูตูฟูแห่งเมืองจิ้นหยางประกาศใช้สภาวะฉุกเฉินกฎอัยการศึกเตรียมตัวรับมือกับมังกรดินพลิกกาย รายงานด่วนแปดร้อยลี้ถูกส่งไปยังเมืองจิ้นหยางโดยด่วน เพียงแต่มิอาจทราบได้ว่าจะทันการหรือไม่ ฝนตกหนักภายในเมืองฉางอันนั้นยังคงตกไม่หยุดเป็นเวลาหลายวันแล้ว จ้าวเฉินนั่งอยู่ภายในโรงเตี๊ยมทุกวันรอให้เฉิงชูโม่และฉินหวายอี้มารายงานจำนวนข้าวที่ส่งถึงโกดังว่ามีจำนวนเท่าใด พ่อค้าข้าวเมืองฉางอันครั้นได้เห็นข้าวจำนวนหลายต่อหลายสือย้ายมายังคลังของจ้าวเฉินภายในใจก็แอบหัวเราะเยาะว่าจ้าวเฉินเป็นคนโง่เงินหนา เจิ้งเหอนั่งอยู่ภายในศาลาในจวนของตนเองโดยมีพ่อบ้านยืนอยู่ข้างๆทั้งสองคนมีรอยยิ้มเต็มใบหน้านายท่านคราวนี้ตระกูลเจิ้งของเราทำกำไรไปได้หลายพันก้วนเลยนะขอรับ เงินที่ซื้อน้ำแข็งไปก่อนหน้านี้ก็นับว่าได้กลับคืนมาแล้ว พ่อบ้านสวมชุดจีนกล่าวกับเจิ้งเหอด้วยรอยยิ้ม คราวนี้ข้าวเหล่านั้นที่อยู่ในมือของห้าตระกูลเจ็ดหัวเมืองได้ถูกจ้าวเฉินกว้านซื้อจนหมดแล้ว เจิ้งเหอยังได้รับเงินส่วนแบ่งมาอีกส่วนหนึ่งด้วย คราวนี้นับว่าทำกำไรได้มิน้อยเลย มิรู้ว่าเจ้าโง่ในโรงเตี๊ยมนั่นมาจากที่ใดเขากว้านซื้อข้าวไปเกือบหกแสนสือแล้วเงินที่จ่ายออกไปเหล่านี้คาดว่าคงจ่ายไปสองถึงสามหมื่นก้วนเลยกระมัง เป็นคนโง่เงินหนาจริงๆ แต่ข้าชอบฮ่าฮ่าเจิ้งเหอมองสมุดบัญชีในมือตนเองแสดงสีหน้าพึงพอใจออกมา นายท่านครานี้พวกเราช่างโชคดีจริงๆบนโลกใบนี้ปรากฏว่ายังมีคนโง่เช่นนี้อยู่ด้วย น่าเสียดายที่ยังมีบางตระกูลมิยอมนำข้าวทั้งหมดออกมาขายมิเช่นนั้นพวกเราคงทำเงินได้อีกมิน้อยเลย พ่อบ้านหัวเราะร่า วันนี้เขาเองก็ได้รับรางวัลจากเจิ้งเหอไปไม่น้อยเช่นกัน ย่อมอารมณ์ดีถึงขีดสุด ฮ่าฮ่าน่าเสียดายที่ตระกูลที่เหลือมิได้มองการไกลจึงพลาดโอกาสดีๆเช่นนี้ เพียงแต่ฝนนี้ตกติดกันหลายวันแล้วเหตุใดมันจึงไม่ยอมหยุดเสียที เจิ้งเหอขมวดคิ้วมองฝนที่ตกหนักอยู่ด้านนอกศาลา นายท่านวางใจเถิดเมืองฉางอันช่วงหลายปีมานี้มิได้มีฝนตกหนักอันใดคาดว่าวันพรุ่งฝนก็คงหยุดตกแล้ว พ่อบ้านกล่าวเคล้ารอยยิ้ม แม้ว่าฝนนี้จะตกอย่างต่อเนื่องติดต่อกันหลายวันแต่ก็ยังไม่มีผู้ใดคิดว่ามันจะตกเช่นนี้และกินระยะเวลายาวนาน ได้ยินมาว่าข้าวของเมืองฉางอันในยามนี้แต่ละถังราคาเพิ่มขึ้นมาห้าหลี่แล้วมันเกิดสิ่งใดขึ้น เจิ้งเหอเงยหน้ามองพ่อบ้าน เพิ่มขึ้นเพียงเล็กน้อยเพราะช่วงหลายวันมานี้ฝนตกย่อมเป็นเรื่องธรรมดาที่ราคาข้าวจะสูงขึ้น แต่นายท่านเจ้าโง่ที่ซื้อข้าวของพวกเรากลับมิได้เลือกที่จะขายข้าวในเวลานี้ช่างน่าขันยิ่งนัก พ่อบ้านหัวเราะพลางกล่าวกับเจิ้งเหอ ฝนนี้ใกล้จะหยุดแล้วผ่านไปอีกมินานก็ถึงช่วงเก็บเกี่ยวฤดูใบไม้ร่วงเสียที เวลานี้ราคาข้าวเพิ่มขึ้นเล็กน้อยแต่ละถังเพิ่มขึ้นห้าหลีนี่ก็เป็นราคาสูงสุดภายในตลาดแล้วหากขายออกไปในเวลานี้ก็ยังทำเงินได้อีกเล็กๆน้อยๆแต่เจ้าโง่นั่นกลับนั่งนิ่งมิไหวติงเฮ้อรักษาไว้ราวกับเป็นสมบัติก็มิปานรอให้ฝนหยุดตกเข้าสู่ช่วงเก็บเกี่ยวฤดูใบไม้ร่วงเมื่อใดข้าวจำนวนมากขนาดนั้นจะนำไปใช้ประโยชน์อันใดได้ เจิ้งเหอพูดด้วยสีหน้าเย้ยหยันณท้องพระโรงไท่จี ห่างจากวันที่ส่งรายงานด่วนไปยังเมืองจิ้นหยางเป็นเวลาเจ็ดวันเต็มแล้ว ลีซือหมินทรงประทับอยู่บนบัลลังก์มังกรสีพระพักตร์เคร่งขรึมขณะทอดพระเนตรเหล่าขุนนางที่อยู่เบื้องพระพักตร์ จางซุนอูจี้และคนอื่นๆต่างพากันก้มหน้าก้มตา ท้องพระโรงไท่จีที่ควรจะเกิดเสียงดังแซ่ซ้องบัดนี้เงียบสงัดจนน่ากลัว ฝ่าบาทพลิกกายแล้วพลิกกายแล้วจริงๆด้านนอกจู่ๆก็มีเสียงตะโกนด้วยความตื่นเต้นของฝางสวีหลิงดังขึ้นพลิกกายอันใดวันนี้ใต้เท้าฝางเป็นอะไรเหตุใดถึงได้เสียสติเช่นนี้ ข้าเองก็มิรู้ใต้เท้าฝางเป็นคนนิ่งสงบมาโดยตลอดเหตุใดวันนี้ถึงได้เป็นเช่นนี้ ภายในท้องพระโรงเหล่าขุนนางต่างพากันกระซิบกระซาบขณะใช้สีหน้าประหลาดใจจ้องมองฝางเสวียหลิงที่วิ่งเข้ามาด้านใน ฝ่าบาทเมืองจิ้นหยางรายงานมาแล้วพะยะค่ะเป็นดั่งที่ฝ่าบาทตรัสไว้มังกรดินของเมืองจิ้นหยางพลิกกายแล้ว ฝางเสวียหลิงกราบทูลหลี่ซือหมินด้วยความตื่นเต้นหลี่ซือหมินทรงลุกพรวดพราดพระพักตร์ประกายด้วยความประหลาดพระทัย สถานการณ์เป็นเยี่ยงไรบ้างหลี่ซือหมินรีบตรัสถาม บ้านเรือนเสียหายไปมิน้อยส่วนราษฎรเมืองจิ้นหยางไม่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บแม้แต่คนเดียวพะยะค่ะ หากมิใช่เพราะฝ่าบาททรงคาดการได้แม่นยำดุจดังเทพและแจ้งข่าวไปยังเมืองจิ้นหยางเกี่ยวกับมังกรดินพลิกกายเห็นที่ครานี้คงเป็นภัยพิบัติต้าถังของเรา ฝางเสวียหลิงยกมือคารวะขณะกราบทูลหลี่ซือหมิน ใบหน้าของเขาเปลี่ยนไปด้วยความยกย่องเลื่อมใสหาได้เปรียบ จบบทที่หนึ่งร้อยสามสิบสาม